ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราจะนำข้อเสนอแนะ มาให้ท่านทั้งหลายเป็นคนที่มีความสุข เปล่งปลั่ง สวยงาม แล้วก็สบายทั้งกายสบายทั้งใจ
ทางบ้านใหม่เวลาใหม่นะครับช่องฟ้าวันใหม่ของเราก็ยังคงมีเรื่องราวใหม่ๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับวันนี้อย่างที่อาจารย์บอกว่าจะทำให้มีความสุขทั้งกายทั้งใจจะทำยังไงดีฮะ
ครับ ก็อันแรกเลยเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่เราจะเป็นทุกข์เนี่ย ให้เราคิดซิว่าในร่างกายเราเนี่ย มีเซลล์เป็นล้านๆจิตใจของเราเนี่ยถ้าเป็นทุกข์เรากำลังทำลายเซลล์เป็นล้านล้านตัว
อืม อ๋อกับไอ้แค่ความทุกข์นิดๆหน่อยๆเนี่ยไปทำลายเซลล์ทั้งร่างกายของเรา
เป็นล้านล้านตัว
อ๋อฮะ
ให้ห่อเหี่ยวหดหู่
แล้วก็จะเหี่ยวแห้ง
ฟอ
ฟอมี
ไม่แต่งตึง
โอ้โห
คราวนี้ก็ไม่ต้องสวยกันแล้ว
เห็นภาพเลยนะฮะ
<laughs>
แค่ความคิดนิดเดียวนะอาจารย์
ใช่ เพราะว่าตอนที่พี่นั่งรถไป ที่ จากเชียงรายนะคะแล้วขึ้นไปบนดอยนะคะ
อืม ครับ
ก็ตอนนั้นเช่ารถ
อ่า
ขณะที่จะเดินทางเนี่ยพระรูปหนึ่งท่านก็ได้ยินเราคุยกัน
ครับ
ท่านเห็นเรามีกัน3คน
อืม
ที่นั่งก็ว่าง
อ่าฮะ
ท่านก็เลยบอกว่า อาตมาขอนั่งรถไปด้วยได้ไหมจะไปลงที่วัดเชียงแสน
ขอติดรถไปด้วย
พี่ก็ให้ท่านไป
ครับ
พอท่านไปพวกเราก็คุยกันในรถตลอดเวลาแต่ไม่ได้คุยกับท่านนะท่านก็นั่งข้างหน้าเราก็3คนก็คุยกัน
อืมๆๆอาๆ
พอท่านจะลงจากรถ
ครับ
ท่านบอกว่าโยมเป็นคนอารมณ์ดีนะ
อืมตลอดเส้นทางก็
โยมรักษาอารมณ์ดีอย่างนี้ไว้ให้ได้ตลอดนะ
อะฮะ
เพราะการที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ยโยมรู้ไหมมันจะเป็นไฟเผาเซลล์ในร่างกายให้ห่อเหี่ยวและโยมจะแก่เร็ว
โอ้โฮ เออ
พี่จำคำพูดนั้นซึ่งผ่านมาเป็น 30-40 ปีแล้ว
เป็นพรอันประเสริฐจริงๆนะครับ
จำจนแม่นเลยบอกอย่าได้ทำให้ตัวเองเศร้าหมองโกรธโมโหให้ร่างกายเกิดความร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเผาผลาญร่างกายให้เหี่ยวเฉา
เออ อืมๆๆๆแล้วถ้ามันต้องมีอาจารย์ผมเชื่อว่าอาจารย์ก็ต้องมีความทุกข์ จะขจัดมันออกยังไงอ่ะ
อย่าอารมณ์เสียให้บรรยากาศเสียอย่าอารมณ์เสียให้งานเสีย
อืม อืม
เพราะว่าถ้าเกิดงานเราเสียคนเขาจะไม่ใช้งานเราอีกทีนี้ระวังจะตกงาน
เพราะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาอารมณ์ที่ดีเอาไว้นะครับเหมือนอย่างที่พระท่านองค์นั้นได้ให้พรอาจารย์เอาไว้นะครับอาจารย์ยังมีอีกไหมครับที่จะฝากกัน
ก็เดี๋ยวให้ตอนจบ
เอาล่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยถ้าใครสนใจที่อยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขถึงแม้ว่าร่างกายจิตใจหรือว่าอาการบางอย่างที่มันรบกวนอยู่บอกว่าบางทีเป็น10-20 ปีรักษายังไงก็ไม่หายแต่วันนี้เรามีวิธีการดูแลสุขภาพด้วยภูมิคุ้มกันที่สมดุลมาฝากครับ เล่าย้อนให้กับ คุณผู้ชมหน่อยนะว่าเมื่อ14กรกฎาคมตอนนั้นเนี่ยอาการที่ก่อนหน้าที่จะมาถึงวันที่14ที่เราคุยกันมีอาการยังไง
อ๋อครับก็มีวันหนึ่ง ผมไปทานเลี้ยง
ครับ
ครับคืนนั้นก็ดื่มหนักไปหน่อยครับคราวนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยไปเข้าห้องน้ำ
อืม
ครับก็ รู้สึกว่ามันเหมือนมีเลือดนะหยดติ้งๆอะไรเงี้ย
ถ่ายมาเป็นเลือด
เป็นเลือดครับ ก็หลังจากดูชักโครกก็ตกใจ
ครับ
พอเลือดเต็มเลย
อืม
ครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ว่าเรา ดื่มหนักไปหน่อย
อ่า
ครับ
ปกติเป็นคนถ่ายปกติไหม
ก็ไม่ปกตินะครับเพราะว่า ผมเนี่ยทำงานรีบเร่ง
ครับ
ครับเกี่ยวกับเรื่อง มีนัดบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะต้องไปลูกค้าให้ทันเวลาเสร็จแล้วมันก็จะทานข้าวไม่ได้บ้างหรือว่าเข้าห้องน้ำไม่ได้บ้างอะไรเนี้ย
อ๋อคือทานอาหารไม่เป็นเวลาถ่ายไม่เป็นเวลา
ครับ ใช่ครับ
แล้วยังมีเรื่องของการดื่มอีก
ครับผม
สันนิษฐานวันนั้นว่าดื่มหนัก
ดื่มหนัก
เออ
<laughs> คราวนี้ก็ ไปหาหมอ
ครับ
ครับผมไปหาหมอหมอก็
ฟันธงมาเลย
ให้ขึ้นเตียง
อ่าฮะ
<laughs> ให้ขึ้นเตียงเสร็จแล้วก็ ตรวจพิสูจน์แล้วบอกว่าเป็นริดสีดวงทวาร
ครับ
ครับ
เป็นรุนแรงไหมฮะ
เขาบอกมันมีอะไรโผล่ออกมาเลยนะ
อ่าฮะ
มีติ่ง
มีติ่ง
ครับตอนนี้
ขนาดบอกไหม
ว่าประมาณ นิ้วก้อยนะฮะ
อ๋อก็ประมาณเซนนิดๆนะฮะ
ครับผมคราวนี้คุณหมอก็ใช้เครื่องมือ อะไรสักอย่างเนี่ยดันเข้าไป
ครับ
ครับดันเข้าไปมันก็ปวดอ่ะ
อืม
ผมก็บอกว่าหมอ ทนไม่ไหว
ครับ
<laughs> ปวดมาก
นั้นวิธีการรักษาของคุณหมอ
ครับคราวนี้ก็คุณหมอก็บอกว่า ต้อง ใช้ยาเหน็บแล้วก็ให้
อืม
ทานยาเนี่ยเขาก็จัดยามาให้
ครับ
ครับผมก็ทาน3 วันแล้วก็เหน็บอยู่3 วันทนไม่ไหว
อืม
แล้วมันก็ต้องปวดปวดทุกวันเลยนะ
อ่าฮะ
ครับ ครบ3 วันก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งก็บอกหมออาการไม่ดีขึ้น
ครับ
ครับบอกปวด คราวนี้หมอก็บอกให้ผ่าตัด
ปวดตลอดหรือว่าปวดเฉพาะตอนถ่าย
ปวดตลอดปวดทั้งวันเลยครับ
อ๋อปวดทั้งวัน
ครับ แล้วผมก็ต้องขับรถไปทำงานด้วย
อืม
ครับมันก็ขับรถไม่ได้นะมันเหงื่อมันจะออก
มีไข้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไข้
ไม่มีไข้
เออ
ครับ
ก็คือเรียกว่าใช้ชีวิตได้ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
แล้วคุณหมอบอกยังไงฮะสุดท้าย
บอกต้องผ่าตัดผมก็ นึกในใจนะยังไงก็ไม่กล้าผ่าหรอกเพราะว่าเคยมีประสบการณ์รุ่นน้อง
อืม
ที่สนิทกันเลย
ครับ
ไปผ่าตัด เสร็จแล้วเขาไปอยู่อีกประมาณ6 เดือนเขาเสียชีวิต
อ๋อจากการผ่าตัด
ครับ ใช่ใช่เขา
เป็นริดสีดวงเหมือนกัน
ใช่เขาจะนั่งแช่น้ำด่างทับทิมอยู่6 เดือน
ครับ
ครับ
หลังจากผ่า
หลังจากผ่า
ต้องแช่น้ำด่างทับทิม
ครับผมก็
อ่า
รู้จักกับเขาดีแล้วก็วันที่เขาเสียชีวิตผมก็เห็น
โอ้ อ่าฮะก็เลยกลัวเลย
กลัวเลยหมอบอกให้ผ่าตัดผมไม่ไปเลย ใบนัดมีเรียบร้อย
ไม่ผ่าเลย
<laughs> ไม่ผ่าเลย ครับ
แล้วยังไงมันถึงจะหายล่ะเพราะว่าถ่ายก็ยังมีเลือดออกมา
ครับ
ปวดตัวก็ปวด
ครับพอดีก็เป็นสมาชิก บีมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นสมาชิกไว้5 เดือนละ
อ๋อเป็นสมาชิกสมัครเอาไว้แต่ไม่เคยกินเลย
ครับ ไม่เคยกินเลยยังอยู่ที่บ้านเลยเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรสมัครสมาชิก
เออเออ
เฉยๆคราวนี้ก็เห็น ที่มานั่งในห้องประชุมนี่แหละ
ครับ
คนที่เขามีประสบการณ์ที่ว่าเป็นริดสีดวงเนี่ย เขา ก็ทานก็เลยจำได้ว่า
อืม
คนที่เขาเคยเป็นเนี่ยแล้วก็ทานบีม
อืม
ก็เลยลองทานบีม ครับ ก็ลางาน7 วัน7 วันเนี่ย นอนอยู่ในห้องเลยไม่พูดไม่คุยกับใครเพราะว่าเราปวด
อ๋อคือพอปวดมากๆเลยลางานเลย
ครับ ครับ
แล้วทำไงฮะ
ก็ทานบีม
แล้วมาทานบิม
ครับผม ทานบีมอัดเลยเช้า2กลางวัน2กลางตอนเย็น2 3 วันแรกอาการเจ็บลดลง
ที่ปวดที่เจ็บ
ใช่ใช่ที่เจ็บเจ็บนะครับ
อืม อืม
ที่เจ็บเจ็บ
แล้ว
แต่เลือดยังมีอยู่
ครับ
ครับเลือดยัง ไหลอยู่ยังมีเลือดอยู่
ยังมีเวลาถ่ายยังมีเป็นเลือดออกมาอยู่
ครับ พอครบ7 วันอ่ะ7 วันอาการเจ็บหายไป
ฮะ
อาการเจ็บที่ว่าทั้งเลือดทั้งเจ็บน่ะหายไป
หายเลยเหรอ
ครับ
เอ๊ะถ้าโดยปกติต้องผ่า
คือ
ต้องผ่าตัดนะฮะ แต่นี่7 วันทานวันละ6 เม็ด
ครับผมวันละ6 เม็ด
อาการปวดหายไป
ครับปวดหายไป
การถ่าย
เลือดไม่มี
ไม่มีด้วย
ครับ
ระบบขับถ่ายดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นครับ
มันบิมช่วยได้ไหมฮะอาจารย์
อ๋อบิมจะช่วยอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เป็นหนึ่งในหลายๆ อาขยาน
<laughs>
<laughs> ที่ผมพูดถึงผิวสวยหน้าใสจิตใจสบาย
เออเออใช่หนึ่งในนั้นก็คือทำให้
ครับ กินง่ายถ่ายคล่อง
ขับถ่ายได้สะดวกขึ้น
<laughs> ครับครับ
ฮะ แล้ว7 วันหลังจากนั้น
ก็ ลุกออกมาจากห้องได้แล้วคุยกับคน <laughs>
หายปวด
คุยกับคนในบ้านได้
อืม
ตอนที่ปวดเนี่ยทรมานจะไม่ยุ่งกับใครนะ
ครับ
ครับก็ สามารถคุยกันได้อะไรได้เนี่ยไม่หงุดหงิดไม่รำคาญ
อืม วันนี้ก็แข็งแรงดีนะฮะ
แข็งแรงดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่า